ที่เขามาตอนเฮือนเพิ่นแล้วเนาะ มากับบ่ทันพี่น้องเมื่อวานนี่ตอนเพิ่นขึ้นเฮือนขึ้นซ่านกันเนาะ มากับค่ำแน่คือว่าเนี่ยหาโมงแรงเลยพี่น้องเลยอ่ะเนาะหนึ่งแสนกีบเด้อ
โดย
อ่าลุงหนวดกับบ่มีเงินคือกันเนาะแต่ก็มาแสดง
โดยเฮาก็ดีใจแหละ
เด้อ เออแสดงความยินดีเพราะว่าน้องผูกแขนบ่ได้พี่น้องเว้ย
ที่ทางลุงโนด ทางแม่เจน ทางแม่แก้ว ทางแม่บุญมีกับใจลีเด้อหมดทุกผู้ทุกคนทำทีมงานเด้อ
เอาเราพี่น้องมานี่กาได้เปิดคลิปเปิดภาพมากะ อยู่กับทางน้องหนวดอีกแล้วพี่น้องเนาะอ่า กะแต่ว่าจะเปลี่ยนสถานที่เด้อพี่น้องเด้อบาดนี้เนาะ อ่ากะได้อยู่ทางเซโปนพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ อ่าทางเมืองเซโปนแขวงสะหวันนะเขตบ้านสกีพีนเด้อพี่น้องเด้อเนาะอยู่ทางเกิดซานของน้องไม้เพิ่นพี่น้องมื้อนี้กะ อ่าตัวเนาะ น้องหนวดก็บ่มาแต่โดนพี่น้องเอ้ยเนาะ มาวันนี้เฮือนจนแล้วโอ้ยเนาะ อ่าเนี่ย หนวดก็ เนาะก็แสดงความยินดีกับน้องเพิ่นเนาะ อ๋อที่ได้เฮือนได้สร้างหลังใหม่พี่น้องเอ้ย เนาะ ก็ ตอนนี้ เพิ่นกำลัง สลองกันยังบ่ทันแล้วบ่ด้วยจังใดเนาะพี่น้อง <laughs> อ่าเนาะแต่เมื่อวานนี่พี่น้องเอ้ย พอดีน้องหนวดกลับมาฮอดเมื่อวานพี่น้องเนาะแต่ว่า พอดีน้องหนวด ลงคลิปบ่ได้เนาะอยู่ทางพลานพี่น้องเอ้ยแต่ที่นี่แหละ นุ่มมาหนวดมากะฮอดกับบ่ได้คำบ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ยประมาณห้าโมง <laughs> เนาะกะ บ่ได้ถ่ายเนาะ สาเหตุที่บ่ได้ถ่ายคือมันลงคลิปบ่ได้นะพี่น้องน้องหนวดก็เลยจนดึกพี่น้องถึงได้ลงคลิปเมื่อคืนนี่โอ้ยเนาะ สิแม่นลำบากน้องหนวดก็ได้ <laughs> เออเนาะอ่ะก่อนอื่นก็ กราบทักทายสวัสดีและสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุกุสุคนสิเป็นทางฝั่งไทยฝั่งลาวต่างประเทศ ทางหน่วยกะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหน่วยพาเพลินคือเก่าเนาะพี่น้อง อ่าแต่ว่าเบิ่งที่ให้งามพี่น้องเนาะ หาในใดก็เดียวเข้าไปเบิ่งไปชมกันเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งบรรยากาศ อ่ารอบๆตัวเฮือนเนาะว่าความสวยงามของเฮือนตัวซ่าน จะเป็นแบบใดเนาะพี่น้อง สวัสดีครับ อ่า สวัสดีเนาะพี่น้องเลย ถือว่าครั้งแรกเด้อหนวดที่เขามาตอนเฮือนเพิ่นแล้วเนาะ มากับบ่ทันพี่น้องเมื่อวานนี่ตอนเพิ่นขึ้นเฮือนขึ้นซ่านกันเนาะ มากับค่ำแน่คือว่าเนี่ยหาโมงแรงเลยพี่น้อง มากับบ่ได้ถ่ายคือว่าเนี่ยเนาะ เออ ก็ถือว่า กำลังดีบ่น้อยบ่ใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ เฮือนก็อยู่ประมาณห้าเมตรถึงหกเมตรนี่ครับพี่น้องเนาะ เออ งามงามงามเนาะ สำหรับเพื่อนน้องไม้น้องทายพี่น้องเลย ยัง ที่ลองทาน ยังกินกันอยู่บ่หรือว่าพากันเฮ็ดหยังเนาะคือคนแขกคนคือยังหลายแท้ยังบ่ทันเมื่อบ่แต่เมื่อวานสิบ่เนาะ โอ้ อ่า อ่า
กินส้มเด้อกินส้มเด้อ
อ่า อ่าเนาะ
เลือกก่อนนะ
พากันเฮ็ดหยังนี่ยังบ่ทันเลิกแต่เมื่อวานนี่บ่เนี่ย
แม่นก็กินส้มกินยังแล้วพี่น้องมา
เออโอ้โอ้โอ้ โอ้ พี่น้องมาแสดงความยินดีขึ้นเรือนใหม่บ่
แม่น
เออเออ อืมทางแม่เพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ สบายดีเด้อเอ้ยเด้อ
ตะ
เด้อสบายดีตู้ตู้เออบัญชวนบัญชวนมากันมามาแต่บ้านได้นี่นะ
บ่อยู่บ้านนี้แหละ
โอ้อยู่ในบ้านนี่บ่
โดย กับเล่นกับแม่เฒ่าอันนี้
อ๋อ โอ
แม่เฒ่าอ่ะ
้ โอ้เป็นทางไม่เท่าบ่
โดย
โอ้แล้วก็ เมื่อวานนี้เราบ่ได้มาเนาะ
แม่น
เออเออเออ หลายคู่หลายคนเด้อพุ่น พากันกินยังนี่เนี่ย
เป็นชม
กินส้ม
โดย
โอ้นึกว่ากินลาบชีนแต่เมื่อวานนี่นะ
แม่นบ่
<laughs>
บ่มีแหละ
เอออ้าวใครอะนะน้องไม้บ่น่ะ
แม่น
เออ
เลิกก่อนแล้วแล้วแล้ว
เออเออ เออ
ก็ใช่ เลิกก่อน ก็เลยไปเอาบิดบนทำไมแม่ เม็ดดี
เออ สบายดีเด้อโดยโดย ยังหายตื่นนอนบ่นี่นะ
แม่น
แล้วว่าเมื่อย
เออ
แล้วว่าเมื่อย
เออโดยโดย
ผมก็ได้โอ้ยว่ะ
อืม สะดองขึ้นเฮือนล้างถ้วยล้างจานเนาะ ล้างถ้วยแหกแต่กระโปะพี่น้องเอ้ยเมื่อยที่เพิ่นเนาะ
แรกๆนี่ตามอย่างไร
เอ อ ยังไงนอนเฮือนใหม่เมื่อคืนนี่ ฝันดีอยู่บ่ ฮะ บ่ได้ฝันนะ อ้าว ยังบ่ได้ฝันเนาะเฮือนคืนแรกอาทิตย์ยังนอนบ่หลับคักปานใดยังตื่นเต้นอยู่ เออ เออเนาะ ฝนกี่ตกก็ฝนเนาะ
สบายดี
โดยโดยโดย เป็นยังไงทางเฮือนพาลุงหนวดขึ้นไปรอบบ้างได้ปะ
ไปไปไป
เบิ่งถึงบรรยากาศเนี่ย
ไปไปไป
อ่ะลุงหนวดครับ
อย่าดุเสียนะคะ
ไม่ได้ อืม ลองไป
ไป
นี่แม่ตุ้ม
ไปไปเลาะไปเบิ่งเฮือนงามก่อนพี่น้องเลย
เตะได้ไพ่
เนาะ
ไพ่จะเยือด
อืม โอ้เฮือนเราสูงคักเลยพี่น้องเอ้ย อืม อ่า โอ
คิดฮอดได้ลุงโนดรถแหละลุงโนดบ่ได้มา
้ ฮะ
คิดฮอด
คิดฮอดเลยว่ะ
โดย
<laughs> เห็นเดินเติมเนาะ
โดย
เออ ใช้ห้องเจ้าอยู่ใช้ห้องเจ้าน่ะ
นอนตัวนี้
ไปไปไปพาลุงหนวดเบิ่งเด้ อ่าลุงหนวดกับผู้ใด มาดนพอสมควรเนาะ อ่า ดีใจน้ำน้องเพิ่นเนาะน้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย ที่ว่าอันนี้ห้องเจ้าบ่
โดย
อืมตัวนี้ห้องนอนน้องเพิ่นเนาะ
สองคนพี่น้องนอนอยู่นี่
เออเอ้าบ่ได้มีอัน ยังบ่ได้ปูนั่นบ่ปูเสื้อนอนบ่เลยนะ
ยัง
อืมคือบ่ปู
มันเขาซื้อแล้วยังไม่ได้ปู
อืมอืม
ตัวนี้เบาเสียง
ฮะ
ตัวนี้เบาเสียงซื้อให้
โอ้อันนี้บ่เสียงบ่
โดย
เออ เออ มาทางนี้เบิ่ง โอ้ตัวนี้เป็นห้องโถงเนาะ
โดย
อืมห้อง พ่อกับแม่เนาะ
โดยไอ้ยะก็นอนอยู่นี่มีตู
อืมอืมอืม กว้างเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ เอ่อเสื้อนี่มีแต่ ยังบ่ได้ปูหมองอยู่หมองนอนเนาะยังบ่ได้อ่าเข้าที่เข้าทางเนาะ
โดยปูแหละนี่ตัวนี้ไหม
อืม ยัง
ไอ้ปุกวะ
เอ่อ ยังอ่า จัดระเบียบบ่ทันได้เนาะ
โดย
เพราะว่าอาจจะขึ้นเมื่อวานนี่พี่น้องเอ้ยอืม แต่กูหลายคนก็คือสิเห็นนั่นแหละเนาะแต่ว่าทางหน่วยก็หาสิมาพี่น้องเอ้ย <laughs> มาบ้านนี่ก็บ่ได้ถ่ายน้องเพิ่นโทรศัพท์ลงคลิปบ่ได้อ่า เออเดี๋ยว เอามามานั่งก็นอกพี่แหละมองมันแจ้งเด้ เออ
เดี๋ยว
โอ้ คักแล้วเนาะบ้านเนาะโอ้พี่น้องสูงคักนี้ขึ้นแล้วเนาะ
โดย
อืม
สูงอีหลีงาม
เนาะ
โดย
เป็นไงดีใจบ่ลูกบัดนี้
ดีใจแหละสิได้เฮือนหลังใหม่
ดีใจเลยเนาะ
โดย
อืม
ดีใจผู้ใหญ่ใจดีที่มาซอยทางทีมงาน
โดย
ย้อนใดย้อนใดย้อนทีมงานมาหา
โดย
เฮาก็ดีใจสิได้เฮือน
เคยคิดเคยฝันอยู่ว่าเจ้าสินอนเฮือนหลังหลังใหญ่หลังงาม
บ่ได้คิดบ่ได้ฝันเลยสิได้เฮือน
อืม ก็บ่เคยคิดว่าสิได้นอนเฮือนหลังใหญ่หลังงามเนาะ
โดย
คิดว่าสิได้แต่ นอนเฮือนหลังอันกระต๊อบนั่นเนาะ
โดย
เอ่อ อ่ะนั่นก็แสดงความยินดีนำน้องเพิ่นพี่น้องเว้ย เนาะก็ลุงหนวดกับ ก็บ่ได้มีส่วนร่วมหยังนำเพิ่นดอกพี่น้องเนาะก็ทางทีมงานหน่อยก็บ่ได้มีเงินสมทบนำน้องเพิ่นบ่ได้มีหยังเนาะก็มาแสดงความยินดีด้วยจิตด้วยใจ นำน้องเพิ่นพี่น้องเว้ย
เฮาให้ทีมงานมาเฮาก็ดีใจแหละ
อ๋อ เห็น
มาตีมาซอย
โดยโดย
ดีใจและสิได้เฮือน
อืม
นี่ลูกหยุดดับ
แล้วเฮือนหลังเก่าได้เฮ็ดได้ดูบัดนี้
ยังอยู่นั่น
อ่ะอัน ยังบ่ได้ม้างบ่หรือว่าได้ใด
ยัง
ยัง
อืม
ว่าเสื้อผ้ายังบ่ได้เอาอยู่เฮือนนี่
อืม
มาแม่แต่เมื่อว่าแต่เมื่อคืนที่นอนอยู่นั่นก็พอ
อ๋อเมื่อคืนนี่เจ้าไปนอนอยู่พุ่นบ่
แม่ก็พ่อ
อ๋อแม่ก็พอ
โดย
เจ้ายังนอนอยู่นี่อยู่
ไก่
อื
ยังยังหงผายยังเกินเสีย
ม อ่า เจ้านอนอยู่นอนอยู่นี่ สองคนเนาะเมื่อคืนเนาะ
นอนกับแม่ตู้
แม่ตู้บ่โอ้แม่ตู้นั่นบ่
โดย โดยแม่ตู้สองคน
อ๋อ อ่าครับ หลังจากขึ้นเฮือนขึ้นศาลแล้วนี่สามมื้อพุ่นเด้อเพิ่นจังให้ จังให้ออกจากเฮือนจังจังได้ไปหันไปนี่เด้อ
โดย
เออจะพาไป เลาะลิ้นแบบว่าออก ไปหันไปนี่นะไปหาอยู่หากินเดี๋ยวไปนึงบ่บ่จำเป็นกับ บ่บ่อยากให้ไปบันได
โดย
เนาะ ให้ครบสามมื้อก่อนเด้อ
โดย
นะครับอ่า ครับว่าบ้านบ้านเจ้าถือกันบ่ แบบว่าขึ้นเฮือนขึ้นศาลสามมื้อแหละให้ครบสามมื้อจึงค่อย
โดย
ไปหาอยู่หากินได้ว่าไปเวียกไปงานจังซี่นะ บ้านเจ้าคือว่านั่นเจ้าครับบ่เคยบ่เคยขึ้นเฮือนหลังใหม่เนาะ
โดยบ่เคย
<laughs> อ่าน้องมันก็บ่ฮู้ดอกเนาะ
โดย
เออก็มีแต่ลุงหนวดแนะนำน้องเพิ่นพี่น้องเอ้ย เนาะ
โดย
แนะนำไว้ว่าบ่อยากให้ ไปทางไกลแล้วก็ขับรถขับล่าง ไปหันมานี่เนาะ แล้วก็บ่อยากให้ไปครบสามมื้อก่อน นะ
โดย
อาจจะได้มื้อที่สองมื้อนี้เนาะ
โดยดีใจแหละที่ระบาวสิบอก
เออ โดย
เฮาบ่เคยมีเฮือนหลังใหม่
โดย
แต่ก่อนอยู่ว่าแต่เฮาเกิดมีแต่อยู่เฮือนหลังน้อย
อืม
บ่เคยว่าสิคิดบ่ฝันสิได้เฮือนหลังใหญ่
อืม
เฮาก็ดีใจแหละสิได้อยู่เฮือนนี้แล้ว
<laughs> ดีใจเนาะ กะ ให้คิดคาดฝันเนาะเมื่อก่อนนอน อยู่กระต๊อบหลังหัวนอนเห็นดาวเดือนเนาะ
โดย
เออฝนตกฝนลิ้นก็บ่มีหม้องสินอน <laughs>
ฝนตกบ่มีบ่อนนอน
เออว่า เออวันนี้บ่ย้านแล้วบัดนี้เนาะ
โดย
เรื่องฟ้าเรื่องฝนพี่น้องเอ้ย ก็มีแต่
เขาบ่ได้ บ่ได้หัวแล้ว
บ่ได้หัวเนาะ
โดย
เออก็บ่ย้านแล้วหัวเบิ่งนี่พี่น้องเอ้ย คักก็ดีพี่น้องเอ้ยแน่นหนา เนาะ อืม ผม กว้างน้อยใหญ่ นะ เนี่ยสิอ่า หกเมตรคูณเท่าไหร่คูณเจ็ดเมตรเนาะหรือว่าแปด เจ็ดเมตรปลายบ่หรือว่าแปดเมตรนี่นั่น อ่าลุงหนวดเขาบ่ค่อยรู้เรื่องบ่ได้พี่น้องเพราะว่าลุงหนวดบ่ได้เคยเข้ามาถ่ายทางนอกเพิ่นตอนที่เพิ่นกำลังปลูกสร้างเนาะ เพราะลุงหนวดก็อยู่รับผิดชอบทั้งบ้านน้อง พรเพิ่นอยู่เนาะพี่น้อง ก็เลยบ่มีเวลาขึ้นมาหาน้อง
โดย
<laughs>
เห็นว่าคุณหอมก็ดีใจแล้ว
โดยเนาะ
โดย ว่าบ่ได้เห็นแล้วลุงหนวดบ่ได้ขึ้นแล้วเฮือนนำกัน แต่เมื่อวาน
<laughs> ว่านี่ก็มาคำเนาะมากะ
โดย
น้องมันก็เมื่อยแน่เลยเนาะ ตอนนี้นี่เฮือนใหม่ก็ได้แล้วเนาะ
โดย
รถรถกับใหม่ก็ได้
โดย
เออ
โทรศัพท์ก็ได้
โทรศัพท์ก็ได้
โดย
เออเฮือนก็ได้โทรศัพท์
พอคอยอันหนึ่งเฮาส่งคนพี่น้อง
ฮะ
โทรศัพท์ซอง
โทรศัพท์สองเครื่องบ่
โดย
โอ้น้องก็ได้บ่
เฮาเล่นนำกัน
โอ้
โทรศัพท์ตัวนั้นเขามอบให้พ่อค่อย
โอ้ พอเครื่องหนึ่งลูกเครื่องหนึ่ง
โดย
เพื่อว่าจะได้ติดต่อกันง่ายเนาะ
โดย
อ่าเวลา ไปหันมาหนีเนาะ
โดยไปใส่ก็บ่ได้ยาก
เออ
ว่าย่านรถบ่มัน สิลบละมันว่าสิเป็นหยังก็โทรได้
อืม เอ่อรถจักรก็ไผชื่อให้นะ
บ่เสี่ยง
บ่เชียงบ่
โดย
เออ
โทรศัพท์ส่งคนพี่น้องเฮาเล่นนำกันเบาจัน
โอ้บ่จันนะ
โดยซื้อให้พ่อข้อยโทรศัพท์นั้นก็เบาเสียงคือกัน
อ๋อ ทั้ง บ่เชียงซื้อรถเนาะ
โดย
อืมจักจักหมื่นน่ะ
บ่ฮู้
เออเพิ่นบ่ได้บอกราคาเนาะ
บอกแล้วแต่เฮาบ่ฮู้
ลืม
โดย
<laughs> อ่าเนาะก็ดีใจหลายเนาะจนลืมพี่น้อง
โดยว่าเขาซื้อรถเฮือนเฮายังบ่ได้แล้ว
อืม เพิ่นยังบ่ทันแล้วเนาะ
โดย
เฮือนนี่หาสิแล้วบาง อ่าสองสามมื้อขึ้นหลังเนาะ
โดย
แม่นบ่หรือว่าแล้วแล้วแต่เหิงแล้ว
โดน
แล้วจักมื้อล่ะ
โดนแล้วดิ
อ๋อฮอดบ่อาทิตย์
แม่น
อืม ประมาณอาทิตย์หนึ่งเนาะ
โดย
อืม ประมาณอาทิตย์หนึ่งพี่น้องไปทั้ง อ่าเฮือนน้องเพิ่นเฮ็ดแล้วเนาะหลายคนหลายคนก็น่าสิฮู้อยู่เนาะพี่น้องเอ้ย ก็ มีแต่ทางหนวดแหละ บ่ค่อยบ่ได้ขึ้นมาคือว่าเนี่ย มีนี่ก็มีโอกาสได้แวะเวียนมาหาน้องเพิ่นพี่น้องเอ้ย
แล้วบ่าวสิเมื่อมื้ออื่น
ยังบ่แน่ใจ บางทีกับ สิเมื่อบ่นี้บางทีกับมื้ออื่น <laughs> บ่มีเงินค่าห้องเนาะเฮ็ดได้ซะ
นี่
เออ
ยืม
ฮะ
ยืม
ยืม
โดย
ยืมนำเจ้าบ่
เฮาบ่มีเงิน
<laughs> เจ้าให้ให้ลุงหน่อยยืมได้ไหมจ๊ะ
ยืมยืมเงินค่าห้อง
ยืมนั่นว่า ยืมนำเจ้าเด้อ
เฮาบ่มีเงิน
บ่มีเงิน
เลย
ว่าเฮามีเงินให้หรือบ่ยืม
เออ อื แล้วอยู่ได้กินของเจ้าเมื่อวานนี่ได้ยังมาให้ให้ทั้งพี่ทั้งน้องคนกิน
ได้ชิ้นหมู
ได้ชิ้นหมูบ่
โดยไก่
ไก่
โดย
เอาได้แต่สิบพัน
ฮะ
บ่ได้ยืม
จะได้เท่าไหร่นะ
เพราะว่า ถ้าบาสิยืมเขาได้แต่สิบพัน
<laughs> มีเงินสิบพันให้ให้ลุงหนวดยืม
โดย
โอ้ยเนาะขอบคุณขอบใจเนาะอ่าแต่ก็เอาไว้ซื้อขนมซะ เนาะเออ เออซื้อเติมน้ำมันกับพ่อไปน้อง <laughs> เออเนาะก็น้ำใจน้องนุ่งลูกหลานพี่น้องเนาะ เพิ่นก็อยากให้คือว่าเนี่ยไอ้เจ้ อยากตอบแทนเนาะ
นี่
อ่า
ว่าเอ้ยว่าตอบแทนผู้ใหญ่บ่มีมีแต่เอ้ยพรว่าถ้าทำงานก็คือกัน
โดย อืม เออ ตอนเช้ามากินข้าวยังไง
ไป
เจ้าน่ะ
บ่
ยังไม่ได้กินบ่
กินแล้วกินสิบเอ็ดโมง
อืม
หายังเขาอยู่เฮือนหลังเก่านั้น
อันเจ้ามีไผ่ผูกแคนผูกหยังอยู่บ่
บ่มี
บ่มีบ่
ปลูกบ่ได้
อ๋อเจ้าบ่ได้ผูกบ่
โดย
เออ
มีแต่เมียนไก่ อยู่ในกระตุก
อืมแบบว่า
ปลูกแคน
เป็น
ปลูกแคนบ่ได้
อ๋อ เออ แบบว่ามีแต่เอาเงินไว้นั้นในในจานกับอัน ไก่ขวัญเนาะ
โดย
อืม
มาส่งตุกผักซีแน่แน่บ่ได้ใส่หยัง
โอ้ บ่ได้ผูกคอขอต่อแขนมันมีภาพมีอย่างเนาะ
แม่น
อืมแบบขึ้น แบบเดียวกับเพื่อน น้องน้ำบ่ แม่เนาะเพื่อนน้องน้ำผูกเนาะผูก
โดยเฮามักสการพระเยซูปลูกไปได้
เออ อืม ว่า ตำรวจก็ บ่ได้ค่อยฮู้เรื่องอัน ทางครอบครัวเพิ่นเพิ่นเป็นเพราะอะไรเนาะว่าเพิ่นถือจังใดพี่น้องเนาะก็ขอโทษขออภัยนำตำรวจก็ได้ <laughs> เออนะก็บ่เป็นหยังเนาะก็ถือว่าผ่านพ้นไปด้วยดีเนาะ
โดย
อ่าสำหรับในงานจัดงาน ขึ้นฉลองบ้านใหม่เนาะ
โดย
ดีใจแล้วเนาะ
ดีใจและสิได้เฮือนอยู่แล้ว
เออได้แล้วเนาะ
โดย
ตอนนี้ยังยังหลักๆของเจ้ายังขาดยังตอนนี้
ยังห้องน้ำ
ห้องน้ำยังบ่
โดย
ห้องน้ำเราจันว่าสิขึ้นนี่
ฮะ
ว่าสิสร้างให้ทำไม
อ๋อว่าจันทร์เชียร์ห้องน้ำให้บ่ อืมเพิ่นแจ้งงบเลยบ่
เขาแจ้งแล้วแต่เฮาบ่ฮู้ว่าเขารวมหมดว่าทางทีมทีมงานนี่เขาว่า
ว่าว่าหมดทีมงานนี่ ไปแม่อยากสิเฮ็ดให้เฮาห้องน้ำ
อืม
ว่าน้ำมีแล้ว
น้ำประปามีแล้ว
โดยเบาลาว
อ๋อว่าอาจารย์ลาวเนาะ
โดย
อืมไฟฟ้าเนี่ยยังเนาะ
ยัง
ยังใต้น้ำน้องน้ำบ่นี่นะ
บ่แม่นตอนยังเฮือนตัวนั้น
บ่แต่เฮือนหลังนั้น
เฮือนเอื้อยคนงาม
เออเอาคือบ่ใต้คือน้องน้ำนี่มันไกล
แต่ตอนนั้นนี่ยังบ่ได้เข้าเด้
โอ้
ยังบ่ได้มาไผ
ตอน โอ้โอ้อืมตอนนั้นคือน้องน้ำมันกับไฟท่านได้เข่าเนาะ
โดย
อืมอาจจะได้ใต้คักแน่แหละเนาะคือน้องน้ำมันกะเออโอ้อยู่ใกล้กันพี่น้องเว้ยเนาะนี่มันคือหลังงามพี่น้องอยู่เฮียงกันสองสองหลังเนาะนั่นแหละคือน้องน้ำอืม
Cukup baik dah tak cap mau ni.
เอ อ
Lagi.
หากแต่ว่าเรื่องของน้ำนี่ทั้งเบาจันเนาะจะเป็นคนจัดการเนาะ
โดย
อืมอ่าดีใจน้ำน้องเพิ่นพี่น้องเว้ยถ้าได้ห้องน้ำห้องครัวของหยังก็ดีเนาะ
โดย
อ่าคักอยู่น้องเป็นคนขยันทำมาหากินเนาะอืมผูกแขนบ่ได้เฮ็ดจังได๋บัดนี้
ก็ได้
มีแต่ร่วม นมัสการ
อืม
มีแต่ฮ้องเพลงให้พระเยซูคือกันอวยพรให้พระเยซูฉะนั้น
อืม
บ่ได้เทวานี่ก็คือกัน
จะลองจะห้องได้บ่ฮะ
น้องทายฮ้องเป็น
ได้บ่ ฮะ
น้องทายเป็นฮ้อง
น้องทายเป็นบ่
เป็นอยู่
อืมอืมเอาเดี๋ยวอาจารย์มาด้วยสารลุงหนวดที่อ่านั่นไหน
แต่ห้องบ่ได้เจ็บคอ
เออบ่เป็นหยังนี่ก็เนาะลุงหนวดก็
สิว่าบ่
ช่วยเพิ่นก่อนก่อนพี่น้องเอ้ยเพราะว่าลุงหนวดเราผูกแขนบ่ได้เนาะใช้จานได้ใช้กับมือฮะ
เข้าใจ
เลยเลยอ่ะเนาะหนึ่งแสนกีบเด้อ
โดย
อ่าลุงหนวดกับบ่มีเงินคือกันเนาะแต่กลับมาแสดง
โดยเราก็ดีใจแหละ
เด้อเออแสดงความยินดีเพราะว่าน้องผูกแขนบ่ได้พี่น้องเว้ยอ่าลุงหนวดก็เลยช่วยใส่มือเอาเนาะ
แม่นว่าคือกันบ่หันแต่งแต่งคนอื่นน่ะปลูกบ่ได้คือกัน
อืม
เพิ่นว่าปลูกได้เขาบ่ได้ห่วงพระเยซู
แต่งานดองคนอื่นก็บ่ได้
อืม
มีแต่อวยพรผู้เจ้าคือแค่นั้นก็พอ
อืม ครับ อันหมองอยู่หมองนอนนี่มื้อนี้จะปูอีบ่มื้อนี้ปูบ่หรือว่าได้ใดหรือว่าสินอนจังซี่
ปู
ปูบ่
อืม
เออครับ ปู นอนนี่ปิ้นหัวไปไปทางไหนนะเจ้านอนนี่
ไปที่ทางนั้น
อื
ทางนั้นก็ได้
ม
ทางใดก็ได้หมดสิไป
เออ เนาะ บ่ได้ฮ้อนเนาะ
อืม
ฮ้อนบ่
บ่
อื
บ่ได้ฮ้อนสบายอยู่
ม อากาศเย็นนี่ดอกนี่มันเป็นโฮมไหมเนาะ
โดย
ใกล้ๆนองใกล้หยังพี่น้องเว้ยอืม
งามเห็นนี่เห็นเฮือนเอื้อยนำก็งาม
อืม อ่ะเราบัดนี้กะ นัวก็จะได้ ไปแวะเวียนหาทางน้องออยเพิ่นก่อนเด้อ
โดย
อ่าน้องออยเพิ่นอยู่เฮือนบ่
อยู่เฮือน
อยู่เฮือนวันวันเป็นวันอาทิตย์
โอ้มื้อนี้วันวันหยังวันเสาร์วันอาทิตย์เนาะ
วันอาทิตย์ว่าขึ้นเฮือนแต่เมื่อวานนี้วันเสาร์ ยกวันเสาร์ขึ้นวันเสาร์คือกัน
อืม
แล้วแต่เมื่ออาสกา
อืมอืม
วันอาทิตย์ไปใส่บ่ได้หมดมีแต่อยู่เฮือน
อืมก็ หน่วยก็สิได้แวะเวียนไปหาทางน้อง ออยเพิ่นพี่น้องหน่วยก็ยังบ่ได้เคย ถ่ายเพิ่นจักเทื่อว่าน้องออยจักคนใดพี่น้องหน่วยก็ <laughs> เออเนาะ ก็แสดงความยินดีกับน้องเด้อ
โดย
อ่าได้ขึ้นได้ซ่านหลังไว้งามเนาะ อ่าแต่ก็มีแต่ ได้ดังใหญ่ดังงามแต่ก็ มันความทำความสะอาดนี่เด้อ
โดย
อ่าปัดกวาดให้มันสะอาดสะอาดเนาะบ่อยากให้มันรกมันเหือเนาะ
โดย
เพราะว่ายังยันคิดมันงอนแล้วจะขึ้นมาใกล้ป่า
<laughs>
<laughs> ใกล้ป่าเขาป่าเนี่ยพี่น้องใกล้ เพราะว่า ดินซุ่มนี่ งูมักสิมักสิขึ้นหนีจากดินซุ่มขึ้นมาอยู่ในความหมองหมองแห้งมักจะขึ้นเฮือน
โดย ว่าเฮาบ่ได้ว่าสิรักษาเฮือนมันบ่ได้งาม
อืม
คือเฮือนเก่าว่าเฮือนหลังใหม่บ่ได้ถูบ่ได้แม่มันบ่ได้งามดอก
อืม
ว่าสิถูปัดตลอดมันงามเฮือน
โดยโดย
มีเฮือนหลังใหม่ก็ต้องรักษา
แม่น เขาก็ บริบัติปัดสีเอานะเนาะ
โดย
อ่าเพราะว่า ถ้าจุเจ้าบ่เฮ็ด บ่ทำความสะอาดบ่เบิ่งบ่แยงมันก็ทรุดโทรมไว้
โดย
อ่า
ตอนนั้นเฮาถูหมดนี่
อืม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  นะเนาะหากมีแต่ให้ทั้งน้องสองคนเด้อเนาะสบายดีร่ำลาทั้งพ่อแม่พี่น้องชีเนาะ
ขอบใจเด้อทางผู้ใหญ่ใจดีทางเอื้อยใจดีทางพ่อใจดีทางลุงนวด ทางแม่เจนทางแม่แก้วทางแม่บุญมีขอบใจอีหลีเด้อหมดทุกผู้ทุกคนทำทีมงานเด้อ ให้อยู่ดีมีแฮงให้ร่ำให้รวยให้สุขภาพแข็งแรงไปสิ่งใด มีแต่โชคดีหายอายุยั่งยืนนอนได้เงินหมื่นตื่นได้เงินแสนเงินล้านคนเจ็บอย่าได้คนไข้อย่ามีหาพัฒนาสิ่งใดมีสิ่งนั้นถึงเล็กให้รวยกับใจดีเด้อหมดทุกคนทำ เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์เด้อซองลุงนวดกับใจลีเด้อเจ้านางได้เฮือนทำทีมงานหมดทุกคนทำปัญญาใจดีตำรวจซอยนี่เด้อ
สาธุเนาะอ่ะไปเนาะหนวดก็จะได้ล่ำลาเลยเนาะอ่า
เลย
เนาะพี่น้องบ้านนี้คือฟ้า รีวิวให้เบิ่ง บรรยากาศ ภายนอกภายใน อืมพี่น้องเว้ย เนาะ อืม อืม งามงามเลยก็คือน้อง น้ำเนาะติดกันเลยพี่น้องเลย
อ้อลึเกิน
เออเอาลึเอาลึแหละ
สร้างเอิญละอ้อลึ
เนาะ เออ
เอาตัวตัวนั้นกับตัน
อ่ะเราพี่น้องนี่มันก็จะได้
เอากระตัดมากัน
รีวิวให้
ยืม
อ่าสักทางนี้
จากของนั่น
ฟังเต้นได้สักหน่อยเนาะพี่น้อง
จาก จากไม้
เอ่ออาจสิบ่เห็น
เพราะว่า
พี่น้องเลยเนาะ เออ ขาเต้นขาเต้น ยังบ่เห็นคักพี่น้องเลยเนาะ อ่ะเราก็มาเบิ่งมุมนี้แทนแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะ เออ โอ้ คักคักคักงามงามเนาะ อ่าเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ลุงหนวดก็จะได้ขอ จบคลิปปิดคลิปเพียงเท่านี้ก็เด้อพี่น้องนะพบเจอกันในคลิปหน้า อ่าลุงหนวดก็จะได้ไปเยี่ยมไปยามทางน้องอ้อยเพิ่นก่อนเนาะก็มีแต่ คนในให้พ่อแม่พี่น้องซี่อยู่ดีมีแห้งสุขภาพร่างกาย ร่ำรวยเฮงปังเบิดสุขุสุคนเนาะสำหรับคลิปนี้สบายดี